อัลฮัมดุลิลลาห์ นะฮ์มะดุฮุวะนัสตะอีนุฮุวะนัสตัฆฟิรุฮ์ วะนะอูซุบิลลาฮิมินชุรูริอันฟุซินา วะมินซัยยิอาติอามาลินา มะยะฮดิฮิลลาห์ ฟะลามุฎิลละละฮ์ วะมายุฎลิลฟะลาฮาดิยะละฮ์ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮ์ดะฮุลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิวะซัลลัมตัสลีมันกะซีรอ อัมมาบะดุ ฟะยาอัยยูฮันนาสอูซิกุมวะอียายบิตักวัลลอฮ์ วะตออะตีละอัลละกุมตุรฮะมูน ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาในพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ ท่านทั้งหลายจงตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แท้จริงเสบียงที่ดียิ่งในวันอาคิเราะห์คือการตักวาการยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ เราจะต้องตรวจสอบนะครับตัวเราแต่ละคนนะครับ เรามีอายุยืนยาวมาถึงทุกวันนี้นะครับเราผ่านอะไรมาเยอะนะ ผ่านมาเยอะทั้งดีทั้งชั่วนะครับทั้งสบายทั้งลำบากนะครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับแต่นั่นนะครับมันก็เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราแต่ละคนนั่นเองนะครับจะผิดหรือจะถูกมันก็ผ่านไปแล้วนะครับ เราไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับคืนมาได้นะครับวันนี้มีอย่างเดียวเท่านั้นที่เราจะต้องกระทำนั้นก็คือสำรวจตรวจสอบนะครับแล้วก็ ตรวจเช็คดูนะครับว่าถ้าเรามีสิ่งที่บกพร่องที่ผ่านมานะครับในเรื่องราวของศาสนานะครับที่เราทิ้งเอาไว้ที่ยังไม่ปฏิบัตินะครับ
ก็ ให้หยิบยกตัวนั้นขึ้นมาแล้วก็เริ่มที่จะปฏิบัตินะครับแล้วก็เตาบะห์ขอสารภาพผิดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราควรที่จะได้ปฏิบัตินั่นเองพี่น้องครับใน ในอัลกุรอานนั้นพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็
บอกถึงสภาพของบุคคลนะครับที่ สมัยที่มีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยนะครับ มีภาระหน้าที่มีอามานะห์ที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบหมายให้ แต่ไม่ได้กระทำ นะครับ ไม่ได้กระทำนะ อาจจะเนื่องด้วยกับว่า ทำเบาความนะครับหรือ หลงลืมเผลอเรอนะครับก็แล้วแต่นะครับแต่ละคนนะครับ แต่เมื่อถึงวันเวลาที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะคิดบัญชีแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเรียกเวลาให้ย้อนกลับคืนไปได้นั่นเองนะครับในซูเราะห์อัลมุอ์มินูนนะครับซูเราะห์ที่ยี่สิบสามอายะห์ที่เก้าสิบเก้านะอัลเลาะห์ตะอาลาบอกนะครับว่า ฮัตตาอิซาจาอะฮะดุฮุมุลเมาตุกอลร็อบบิรญิอูนนะครับจนกระทั่งเมื่อความตายเนี่ยได้มาหาคนใดคนหนึ่งในพวกเขา นะ เขาก็จะกล่าวขึ้นนะครับว่าข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ขอพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์กลับไปมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเถอะ นะครับ นะอันนี้เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับพออัลเลาะห์ตะอาลาให้ความตายมาถึงแล้วเนี่ยนะครับ เขาเห็นความน่าสะพรึงกลัวนะครับ นะแล้วก็ความรุนแรงที่จะประสบกับเขาแล้วก็ขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอให้พระองค์เนี่ยนะได้ให้เขาเนี่ยกลับมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเถอะ นะครับ กลับไปเพื่ออะไรนะนะครับ อัลลอฮ์บอกต่อไปนะครับว่า ละอัลลีอามัลุซอลิฮะละอัลลีอามัลุซอลิฮันฟีมาตารักตุ กัลลาอินนะฮากะลิมะตุนฮุวะกออิลุฮาวะมิวะรออิฮิมบัรซะคุนอิลายอมิยุบอะซูน นะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่ข้าพระองค์เนี่ยจะได้กระทำความดีในสิ่งที่ข้าพระองค์ได้ปล่อยทิ้งเอาไว้ นะขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้กลับไปอีกครั้งหนึ่งเถอะ นะเพื่อจะได้ไปกระทำความดี ไปทำละหมาดให้มันครบนะครับไปจ่ายซะกาตนะไปถือศีลอดเพราะสมัยที่มีชีวิตอยู่เนี่ยไม่ได้ทำเลย นะหรือทำบ้างทิ้งบ้าง ไม่ให้น้ำหนักไม่ให้ความสำคัญนะมองข้ามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไป นะครับ ถึงวันที่อัลลอฮฺอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้จบชีวิตแล้วเนี่ยนะครับขอนะขออยากจะกลับไป นะครับอัลลอฮฺบอกกัลลาอินฮากะลิมะตุนฮุวะกออิลูฮานะครับ เปล่าเลยนะคือไม่มีทางนั่นเองนะไม่มีทางที่จะได้กลับไปนะเพราะมันเป็นเพียงแค่คำถ้อยคำที่เขากล่าวมันไว้เท่านั้นเองนะครับ อ่าแล้วก็เบื้องหน้าของพวกเขานั้นอาจจะมีโลกบัรซักนะ จนกระทั่งถึงวันที่พวกเขานั้นถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมานั่นเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาบอกเราไว้นะครับโลกบัรซักเนี่ยเป็นโลกที่คั่นระหว่างอ่าดุนยากับกับอาคิเราะห์นะครับอ่าช่วงที่เราจบชีวิตไปแล้วเนี่ยก็จะไปอยู่โลกบัรซักก่อนนะครับรอถึงวันอาคิเราะห์เนี่ยนะรอถึงวันสิ้นโลกเนี่ยเขาก็จะถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วก็คิดบัญชีนั่นเอง นะครับ แต่เมื่อถึงแก่ชีวิตแล้วเนี่ยขอนะครับขออยากจะกลับไปอีก พี่น้องเราคิดดูครับขณะที่เรามีชีวิตมีกำลังดีๆอยู่เนี่ยนะครับเราไม่ได้ทำเลย นะ อามานะห์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้นะหน้าที่นะที่บ่าวอย่างเรานี่จะต้องปฏิบัติเนี่ย บางคนก็ ก็ไม่ให้น้ำหนักเลย นะครับเวลามีใครจะมาบอกมาเตือนเนี่ยก็ เหมือนว่า เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาคือไม่ได้เอาไปคิดไม่ได้เอาไปเอาไป ตระหนักหรือว่าเอาไปแก้ไขเลย นะครับ ก็ถูก อัลลอฮฺตะอาลาก็ปิดหัวใจนะไม่ให้ได้เข้าใจอะไรเลยนะใช้ชีวิตไปวันๆเหมือนกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมคนต่างศาสนาเขาไม่ละหมาดเราก็ไม่ละหมาดเขาดื่มเหล้าเราก็ดื่มเหล้านะครับเขาทำซินาเราก็ทำซินาเขากินดอกเบี้ยเราก็กินดอกเบี้ยกับเขาด้วย นั่นแหละครับต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างที่ที่มันกำลังเป็นไปอยู่ในสังคมทุกวันนี้นะครับ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราครับมันตะชับบะฮะบิกอมินฟะฮุวะมินฮุม ใครก็ตามที่เลียนแบบชนกลุ่มใดเนี่ยเขาก็จะเป็นชนกลุ่มนั้น นะเราลอกเลียนแบบวิถีชีวิตของ คนที่ไม่ใช่มุสลิมพวกยะฮูดีนัสรอนีเราเลียนแบบเขาก็จะเป็นแบบเขานั่นเอง พี่น้องครับอันนี้เราก็จะต้องเอามาทบทวนนะครับมาทบทวนในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันนะครับเรื่องธุรกิจการค้านะครับเรื่องการซื้อการขายนะครับเรื่อง การที่จะดำเนินไปในแต่ละวันเนี่ยนะครับเราจะต้องรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นมุสลิมนะครับอย่าได้เอาระบอบ ของยะฮูดีนัสรอนีมาใช้นั่นเองนะครับอัลลอฮ์บอกว่าเปล่าเลยนะมันเป็นเพียงถ้อยคำที่เขากล่าวมาไว้เท่านั้นและเบื้องหน้าของพวกเขานั้นมีโลกบารซัก นะเป็นโลกบารซักคือโลกของรั้วโลกของวิญญาณที่จะไปอยู่ที่นั่นนะแล้วก็ติดต่อกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าเออฝันว่าย้อนมาบอกให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ เมาะที่เสียไปแล้วมาบอกให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ทำบุญเท่านั้นทำข้าวเหนียวเหลืองไก่ปิ้งอะไรต่างๆพวกนี้อันนี้เป็นเรื่อง เอ่อของชัยฏอนทั้งสิ้น นะครับ ที่มันทำให้เราเห็นเป็นอย่างนั้นทำให้เราคิดแล้วก็เข้าใจเป็นอย่างนั้น แท้ที่จริงแล้วมันไม่สามารถที่จะติดต่อกันได้เลย นะครับไม่ติดต่อกันได้เลยอันนี้เป็นสิ่งที่เราน่าจะต้องระมัดระวังแล้วก็ตระหนักให้มากนะครับว่าถ้าถึงเวลานั้นแล้วเนี่ยนะครับ เราจะขอผัดผ่อนอะไรไม่ได้เลยนะวันนี้ยังมีโอกาสยังมีเวลายังมีความ สามารถที่จะกระทำได้ให้เรารีบเร่งทำในสิ่งที่เราทิ้งเอาไว้ที่ไม่ได้ทำ บางคนชีวิตทั้งชีวิตเนี่ย นะครับละหมาดแต่วันศุกร์อย่างเดียวแล้วก็วันอีดนะหรือบางทีวันอีดอย่างเดียววันศุกร์ก็ไม่ได้ละหมาดห้าเวลานี้ก็บางทีไม่ได้เลย นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องปรับปรุงเป็นสิ่งที่จะต้องแก้ไขโดยเฉพาะถ้ามันเกิดภายในครอบครัวของเรานะครับสมาชิกในครอบครัวเรานี่สำคัญมาก นะครับ เพราะเป็นสิ่งที่เราพบเราเห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะครับต้องบอกต้องเตือนกัน นะครับให้รักษามันให้รักษา การทำละหมาดนะครับเพราะเป็นอามานะห์เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่จะต้องถูกสอบสวนเป็นประเด็นแรกในหลุมฝังศพนั่นเองนะครับ อัลลอฮ์บอกไปนะครับว่าฟะอิซานุฟิคฟิสซูร ฟะลาอันซาบะบัยนะฮุมยามัยริวะลายะตะซาอะลูน ดังนั้นเมื่อสางได้ถูกเป่าขึ้น นะอันนี้คือหมายถึงเป็นการเป่าครั้งที่สองเนี่ยดังนั้นจะไม่มีความสัมพันธ์ทางเครือญาติระหว่างพวกเขาในวันนั้น นะครับและพวกเขานั้นจะไม่ไต่ถามซึ่งกันและกัน เมื่อสังถูกเป่าขึ้นในครั้งที่สองเนี่ยทุกชีวิตก็จะต้องฟื้นขึ้นจากหลุมฝังศพนะครับมนุษย์ตั้งแต่สมัยในยุคอบีนบีอาดัมเนี่ยครับก็จะฟื้นขึ้นมานะเพื่ออะไรเพื่อไปรวมกันที่ทุ่งมัชชัรนะครับรอการไต่สวน นะ สิ่งที่เราได้กระทำที่ได้ประกอบไว้ในดุนยาเนี่ยนะครับเราจะถูกบันทึกไว้หมดวันนั้นเราจะได้เห็นบันทึกของเรานะ อย่างชัดเจนและเราก็เพียงพอแล้วที่จะสามารถที่จะ ตัดสินตัวเราเองได้นะครับว่าเราจะรับไปทางขวาหรือไปทางซ้ายจะไปนรกหรือจะไปสวรรค์นั่นเอง นะครับอัลลอฮ์บอกดังนั้นจะไม่มีความสัมพันธ์ทางเครือญาติระหว่างพวกเขาในวันนั้นนะ ไม่มีความสัมพันธ์กันละนะครับพ่อที่เคยช่วยลูกได้ในสมัยอยู่ในดุนยาเนี่ยวันนั้นก็จะหนีหน้าจากกันนะลูกพี่น้องอะไรต่างก็จะหนีหน้าจากกันหมดนะครับทุกคนล้วนแต่ กังวล นะครับอยู่กับผลงานของตัวเองเท่านั้นเองว่าเรานี่จะรอดหรือไม่รอดนะแล้วก็ไม่สามารถจะให้ความช่วยเหลือใครได้เลย นะครับที่เรียกว่านับซีนับซีนั่นแหละนะครับอยู่ในดุนยาเนี่ยครับยังก็ต้องช่วยเหลือกันนะแต่ในอาคิเราะห์เนี่ยหมดละ ตัวใครก็จะต้องรับผิดชอบตัวเองนะเพราะฉะนั้นเวลาเราเอาไปขอคำฟัตวาจากใครนะจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งต้องไปขอคำชี้ขาดคำชี้ขาดจากบรรดาโต๊ะครูผู้รู้นะครับก็จะต้องพิจารณาให้ดีด้วยนะครับว่าฟัตวาของเขาที่ออกมานะอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องนะหรืออยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์ หรือเพื่อจะสนองตอบความต้องการของเรา อันนี้สำคัญนะครับบางทีเรานะอยากจะได้ในสิ่งที่เราต้องการแต่สิ่งที่เราจะได้มานั้นนะมันจะฮาลาลหรือฮารอมเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจอ้าวไปขอเขายกตัวอย่างเช่นบางคนบอกเอาดอกเบี้ยเนี่ยธนาคารเนี่ยเอามาใช้เอามากินได้ไหม นะ บางคนก็บอกไม่ได้เพราะมันเป็นดอกเบี้ย นะมันถูกห้ามเอาไว้แล้ว แต่นักวิชาการผู้รู้บางท่านก็บอกได้นะนะเพราะมันเป็นเรื่องที่เป็นผลประโยชน์บ้างเป็นเงินปันผลบ้างข้างๆคูๆแถไปเรื่อยเลยนะครับ อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะที่เราจะต้องระมัดระวังนะครับถ้าไปเจอแบบนี้เนี่ยเราจะต้องชั่งใจแล้วเพราะอะไรเพราะคนที่จะเดือดร้อนที่จะต้องแบกบาปแบกภาระคือตัวเรา นะครับตัวเราเนี่ยแหละนะครับถึงวันนั้นเนี่ยเราจะไปโทษเขาว่าเขาบอกว่าเอามากินเอามาใช้ได้ ไม่ได้นะครับตัวเราจะต้องรับผิดชอบเองนะครับอันนี้เราเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับอัลเลาะห์บอกว่าจะไม่มีความสัมพันธ์ทางเครือญาติระหว่างพวกเขาในวันนั้น นะ ทุกคนเนี่ยอยู่ในสภาพที่ตื่นตระหนกแล้วก็หวาดกลัว นะไม่พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลืออะไรกับใครได้ทั้งนั้นนะครับและพวกเขาเนี่ยก็จะไม่ไต่ถามซึ่งกันและกัน นะ แต่ละคนก็จะไม่ต้องมานั่งถามไถ่แล้วเป็นยังไงสบายดีไหมไม่ต้องแล้วนะครับ กลัววิตกกังวลอย่างเดียวนะครับว่าผลการตัดสินของเราจะออกมาแบบไหนอย่างไร นะครับฟะมันซอกุลัตมาวาซีนุฮูฟะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนอัลลอฮ์บอกนะครับว่าดังนั้น ผู้ใดที่ตราชูของเขาหนัก นะคือมีความดีมากกว่าความชั่วนั่นเอง นะ ชนเหล่านั้นพวกเขาเป็นผู้ประสบชัยชนะ นะครับก็คือรอดพ้นจากการลงโทษในไฟนรกแล้วก็จะได้เข้าสวรรค์ ตราชูในเรื่องของความดีหนักนะก็คือหมายถึงว่ามีความดีมากกว่าความชั่ว เพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องเร่งรีบนะครับแล้วก็จะต้องเอ่อ อะไรอ่ะ คือจะต้องพยายามสะสมเสบียงเอาให้มากๆในเรื่องของความดีนะครับเรื่องละหมาดนี่เป็นเรื่องหลักเป็นเรื่องแรกเลยนะครับแล้วก็เรื่องการบริจาค อันนี้ก็จะช่วยได้ นะครับช่วยได้มีมากเราก็ให้มากถ้ามีน้อยเราก็ให้เท่าที่เรามีความสามารถ นะครับแล้วก็ดูจากคนที่ใกล้ชิดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ เครือญาติที่ห่างออกไป นะอย่าได้พลาดโอกาสเป็นเด็ดขาดในเรื่องนี้นะครับการถือศีลอดนะการละหมาดซุนนะห์ต่างๆ การอ่านอัลกุรอานก็สำคัญ นะครับเพราะเดี๋ยวนี้หลายๆคนเนี่ยนะครับก็หันห่างจากการอ่านอัลกุรอาน นะครับบางทีเราเนี่ยเราอ่านได้เคยอ่านได้นะครับพอทิ้งห่างไปนานๆเนี่ยเริ่มอ่านไม่ได้แล้ว นะครับ เริ่มอ่านไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นให้เราได้จัดสรรเวลาของเราให้ดีนะในวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับพี่น้องเราแบ่งเวลาให้ได้นะครับเราจะต้องทำงานในดุนยาเราก็ทำอันนั้นเป็นภาระหน้าที่ แต่งานในอาคิเราะห์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดเอาไว้ให้เนี่ยนะครับเราก็จะทำให้ให้มันเข้มแข็งเช่นเดียวกันหรือมันมากขึ้นกว่านั้นอีก นะครับ แล้วก็อย่าไปเสียเวลากับเรื่องไร้สาระตรงนี้สำคัญนะครับ ไอ้สมาร์ทโฟนต่างๆโทรศัพท์มือถือต่างๆพวกนี้ล่ะนะครับถ้าเราใช้เป็นนะครับมันก็จะเกิดประโยชน์นะครับแต่ถ้าเราไม่มีเป้าหมายหรือใช้เพื่อสนองความต้องการอย่างเดียวเนี่ยนะครับมันก็จะพาให้เราเข้าไปสู่เรื่องไร้สาระ นะฟังเพลงดูหนังดูละครดูกีฬาอะไรต่างๆพวกนี้ นะครับ หรือก็แชทกันไปแชทกันมาเรื่องไร้สาระทั้งนั้นส่วนมาก นะครับน้อยคนนักที่จะเข้าไป search หาข้อมูลทางวิชาการ นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถจะบริหารได้ตรงนี้มันอยู่ที่ตัวเราแล้วครับพี่น้องนะต้องรู้จักใช้ด้วยแล้วก็ใช้ให้มันเป็นนะครับให้มันเกิดประโยชน์จริงๆนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้สะสมเสบียงของเรานะไปในวันอาคิเราะห์เพราะอัลลอฮ์บอกนะครับว่าดังนั้น ผู้ใดที่ตราชูของเขาหนักเนี่ยชนเหล่านั้นนะพวกเขาจะเป็นผู้ประสบชัยชนะ นะประสบชัยชนะก็คือรอดพ้นจากการลงโทษในไฟนรกแล้วก็ได้เข้าสู่สวงสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับ อัลลอฮ์บอกนะครับว่าว่ามันคอฟัตมาวาซีนุฮูฟาอุลัยกัลลซีนะคอซิรูอัมฟุซะฮุมฟีญะฮันนะมะคอลิดูน นะครับผู้ใดที่ตราชูของเขาเบา นะคือความความดีนี่มันน้อยแต่ความชั่วมันมีมาก หักลบกบกันแล้วนี่ยังเหลือความชั่วอีกตั้งเยอะนะครับยังเยอะอยู่นะครับ คนเหล่านี้แหละอัลลอฮ์บอกคือบรรดาผู้ที่ทำให้ตัวของพวกเขาขาดทุน พวกเขาจะพำนักอยู่ในนรกนะ ในนรกตลอดกาล ท่านนรกตลอดกาลนี่ก็คือคนที่อยู่ในข่ายเป็นอ่า เป็นกาเฟรเป็นผู้ปฏิเสธเลยนะ ความชั่วมากกว่าความดีนะอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องใส่ใจนะครับว่า เวลาที่เรา ยังมีชีวิตอยู่นี่นะครับเราทำละหมาด เราถือศีลอดเราจ่ายซะกาตอย่างเคร่งครัดสะสมความดีไว้มาก นะครับแต่เราเนี่ย ยังไปโซเลมคนอื่นเขา ไปรังแกคนอื่นไปข่มเหงคนอื่นเขาไปด่าไปว่าไปนินทาไปให้ร้าย คนอื่นนะครับ สิ่งที่เรากระทำไปนี่แหละมันจะบั่นทอนความดีนะความดีที่เรามีอยู่นี่ก็จะไหลไปหาเขาหมด นะครับวันอาคิเราะห์เนี่ย มันไม่เหลือละมันถูกเอาไปชดใช้กันหมดนะ ชดใช้กันด้วยความดีเหมือนเราเป็นหนี้เขาละติดหนี้เขานั่นแหละนะครับก็ต้องรีบชดใช้ซะ นะครับ แล้วการพูดการนินทาการการพูดเรื่องของคนอื่นนะครับถ้าเขาฟังอยู่ตรงนั้นด้วยเขาจะไม่พอใจแต่วันนั้นคนคนนั้นเขาไม่ได้อยู่นะ การพูดเรื่องของอื่นในทางที่เสียหายเนี่ย นั่นคือการนินทา นะการนินทาถ้าเรื่องนั้นเป็นความจริงนะครับแต่ถ้าเรื่องที่พูดเนี่ยไม่เป็นความจริงนั่นคือเป็นการใส่ร้าย เป็นการใส่ร้ายสรุปแล้ว ผิดทั้งสองประเด็นเลยนะครับถ้าเรื่องที่เราพูดถึงคนอื่นเขาเนี่ยเป็นความจริงเรากำลังกำลังนินทาเขาแล้ว นะต้องไปขอมาอัฟเขานะครับไปขออภัยกับเขานะแต่ถ้าเรื่องที่เราพูดถึงคนอื่นนั่นน่ะเป็นไม่ไม่ใช่เรื่องจริงเป็นเรื่องใส่ร้ายเขาน่ะเรากำลังใส่ร้ายเขาเราก็มีความผิดเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาระวังแม้ถึงว่าจะทำละหมาดจะทำอันไปได้อย่างเข้มแข็งก็ตามนะครับถ้าเราไม่มาอัฟไม่ขออภัยกับเขาเนี่ยวันข้างหน้าเนี่ย ความดีของเราจะต้องเอาไปชดใช้เขาแล้วเราจะไม่เหลืออะไรเลยนะเมื่ออัลลอฮ์บอกว่าผู้ใดที่ตราชูของเขาเบา นะครับคือความชั่วมากกว่าความดีเนี่ยคนเหล่านั้นคือบรรดาผู้ที่ทำให้ตัวของพ่อเขานั้นขาดทุนนะครับคือจะต้องเข้าไปรับ การลงโทษในไฟนรกนั่นเองนะครับอัลลอฮ์บอกอีกนะครับว่า ตะละฟะวุยูฮุมุนนารุวะฮุมฟีฮากาลิฮูน นะครับไฟนรกเนี่ยจะเผาไหม้ใบหน้าของพวกเขา นะเผาไหม้ใบหน้าเพราะเป็นใบหน้าเนี่ยเป็นอวัยวะที่มีเกียรติที่สุดนะพระองค์อัลลอฮ์ก็หยิบยกเรื่องใบหน้าเนี่ยมาเยอะมามาพูดให้เราฟังนะให้เราได้เห็นภาพว่า วันนั้นเนี่ยไฟนรกเนี่ยจะเผาไหม้ใบหน้าของพวกเขาและพวกเขานี่จะมีใบหน้าที่บูดเบี้ยวในนรก นะ นั่นคือสิ่งที่ คนที่ตาชูเบาคือความชั่วมากกว่าความดีเนี่ยเขาจะได้รับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับเราไม่ต้องห่วงเราไม่ต้องดูนะครับว่าใครจะทำละหมาดไม่ทำละหมาด ใครจะมามัสยิดไม่มามัสยิดใครจะทำความดีหรือไม่ทำความดีตัวเราดูที่ตัวเราเราทำหรือยัง เราเริ่มที่ตัวเรานะครับเริ่มที่ตัวเราเลยนะถ้าเรายังไม่เคยมาละหมาดเรามาละหมาดที่มัสยิดเรามาเริ่มที่มัสยิดถ้าเรายังไม่เคยอ่านกุรอานเราเริ่มอ่านกุรอานนะครับวันละสักหนึ่งหน้าก็ยังดีนะครับค่อยๆขยับขยับไปทีละหน่อยนะครับหรือจะตั้งโจทย์เอาไว้เลยนะครับว่าวันนี้ละหมาดวักตัวหนึ่งเวลาหนึ่งเสร็จละหมาดแล้วขออ่านกุรอานสักหนึ่งหน้า หรือสองหน้า ห้าเวลาถ้าพี่น้องละหมาดครบเราอ่านทุกห้าเวลาเลยก็จะได้แหละครับนะครับห้าหน้าหรือสิบหน้า นะครับไม่กี่เดือนก็จบเล่ม อันนี้คือการบังคับตัวเรานะครับที่เราจะต้องบังคับตัวเองให้ได้ นะครับถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะไหลไปตามนับซูนะครับเหมือนคนที่นอนตื่นสายอะครับ นอนดึก สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มยังไม่ได้นอนเลยแล้วเมื่อไหร่จะตื่นพี่น้อง โอกาสที่จะขึ้นละหมาดตะฮัจญุดในยามค่ำคืน ละหมาดซุบฮีเนี่ยได้เวลาทุกวันนี้ประมาณเกือบเกือบตีห้า ที่มัสยิดก็ละหมาดกันราวตีห้าสิบเก้านาที ถ้าเรานอนดึกเราไม่สามารถที่จะตื่นได้ นะครับ ถ้าเราสูญรังเกียจการมั่วสุมการพูดคุยกันเรื่องไร้สาระกันหลังละหมาดอิชาเนี่ย นั้นพอเราได้เวลาละหมาดอิชาแล้วเนี่ยนะครับเสร็จภารกิจแล้วทุกอย่างก็เตรียมตัวเข้านอน นะครับคือบริหารเวลาให้มันให้มันเป็นเรื่องจริงจังนะครับเราบริหารกิจการเราบริหารธุรกิจเรายังบริหารได้แต่เราจะบริหารตัวเราบริหารเวลาของเราเนี่ย เพื่อตอบรับคำเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำไมเราจะบริหารไม่ได้ นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะฝากพวกเรานะครับว่านะครับให้เรานั้นบริหารเวลาให้ดีมันสามารถจะทำได้ นะครับ ถ้าเรามีความเข้มแข็งหัวใจที่เข้มแข็งอิหม่านที่แข็งแกร่งนะครับ มันจะพาเราให้เอาชนะนัฟซูได้เอาชนะชัยฏอนให้ได้นั่นเองนะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่า อัลัมตะกุนอายาตีตุตลาอะลัยกุมฟะกุนตุมบิฮาตุกัซซิบูน โองการทั้งหลายของเราเนี่ย ไม่ได้ถูกนำมาอ่านแก่พวกเจ้าหรอกหรือ และพวกเจ้าก็ปฏิเสธไม่ยอมเชื่อมัน นะ อัลกุรอานทั้งหลายเนี่ยอายะต่างๆในอัลกุรอานเนี่ยไม่ได้ถูกนำมาอ่านแค่พวกเจ้าหรอกหรือไม่มีใครมาบอกเลยหรืออย่างไร นะครับหรือเจ้าไม่เคยไปสนใจไปศึกษาหาความรู้นะ จะได้รู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ให้ทำอะไรบ้างห้ามไม่ให้ทำอะไรบ้างไม่เคยไปดูอะไรหรืออย่างไรหรือไม่เคยฟังคนที่เขามาบอกมาสอนมาพูดมาเตือนเลยหรืออย่างไรนะครับจริงๆแล้วมีนะ แล้วพวกเจ้าก็ปฏิเสธไม่ยอมเชื่อมัน นะครับ ไม่ยอมเชื่ออัลกุรอาน ไม่ยอมที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพิกเฉยนะต่อคำเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์นั่นเอง นะครับ และท้ายที่สุดเนี่ยคนที่ประพฤติอย่างนี้นะครับในวันอาคิเราะห์เขาก็จะขออีกนะครับ กอลูรอบานากอลาบัตอะลัยนาชิกวะตุนาวะกุนนากอมัดฎอลลีนนะครับพวกเขาจะกล่าวนะครับว่าข้าแต่พระเจ้าของเรา ความชั่วเลวทรามของพวกเรานั้นได้มันมาได้มันมาได้เข้ามาครอบงำพวกเราและพวกเรานั้นน่ะเป็นหมู่ชนที่หลงทาง นะคือหลงออกจากทางที่เที่ยงธรรม นะครับอ่าเพราะไปปฏิบัติตามความใคร่ ปฏิบัติตามกิเลส พี่น้องเราขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลานะครับในทุกๆเวลาละหมาดนะครับอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมขอพระองค์ได้โปรดนำเราสู่หนทางที่เที่ยงตรงด้วยเถิด นะครับ เนี่ยเราขอดุอาอยู่ตลอดนะครับตรงนี้นะครับแต่เมื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานหนทางที่เที่ยงตรงมาให้เราแล้วเนี่ย บางคนก็ก็ไม่ยอมรับ นะ บางคนก็ไม่ยอมรับคือคือหันหลังให้เลยปฏิเสธนะ ไม่ได้นำเอาไปปฏิบัตินะครับแล้วท้ายสุดนะครับก็จะพบกับสภาพแบบนี้นะครับเพื่อมาจบชีวิตไปแล้วเนี่ยขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอกลับมามีชีวิตอยู่นะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับอัลลอฮ์บอกกัลลาอินนะฮะกะลิมะตุนฮุวะกออิลูฮานะครับเปล่าเลยเนี่ยมันเป็นเพียงถ้อยคำที่กล่าวไว้เท่านั้นเอง นะ มันไม่ได้มีน้ำหนักอะไรเลยแล้วก็ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้นั่นเอง นะครับวันข้างหน้าเขาเพิ่งจะสำนึกได้นะครับก็กล่าวต่อแล้วนะครับว่า ความชั่วเนี่ยมันมาครอบงำพวกเราเนี่ยทำให้พวกเรานั้นเป็นหมู่ชนที่หลงทาง ร็อบบานาอัครินามินฮาฟะอินอุลนาฟะอินนาซอลิมูนข้าแต่พระเจ้าของเรา ขอพระองค์ทรงโปรดเอาพวกเราออกจากนรกด้วยเถิด ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวิ่งวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอพระองค์เนี่ยเอาเราออกจากนรกด้วย ไม่ไหวแล้วนะครับ มันเจ็บปวดทรมานมาก นะ อัลลอฮฺบอกกุลมานาริยัตจุลูดุฮุมบัดดัลนาฮุมจุลูดันกอยรฮาเลียซูกุลอาซาบนะคราใดที่ผิวหนังของเขาเนี่ยสุกไหมเนี่ย บัดดัลนาฮุมจุลูดันกอยรฮาเราจะเปลี่ยนผิวหนังใหม่ให้กับพวกเขาให้มันงอกขึ้นมาอีกนะถูกเผาไหม้ไปแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเปลี่ยนผิวหนังให้มันงอกขึ้นมาอีกเลียซูกุลอาซาบเพื่อให้เขาได้ลิ้มรส การลงโทษอันเจ็บปวดที่พระองค์อัลลอฮฺได้ตอบแทนให้กับคนพวกนี้ นะครับเขาขอเนี่ยขอออกจากนรก นะแล้วบอกว่ายังไงฟะอินอุดนาฟะอินนาซอลิมูนถ้าหากเรากลับไปทำความชั่วช้าอีกเนี่ยนะแน่นอนเราก็เป็นพวกที่อาธรรมเป็นคนเลวเป็นคนชั่วนะเป็นพวกที่ล่วงละเมิดขอบเขตของเราสมควรจะต้องได้รับการลงโทษ ขอออกไปจากนรก นะครับ แล้วอัลลอฮ์ตอบว่าอย่างไรครับก็ละอิกซาอู ฟีฮาวะลาตุกัลลิมูน นะ อิกซาอูเนี่ยเป็นเป็นคำเป็นคำคำคำกล่าวมันไล่อะไล่ตะเพิดไล่สัตว์อะไรพวกนี้นะเวลาเราไล่ตะเพิดไล่สัตว์พวกนี้นะครับอ่ะจงไปซะไป ไม่ต้องมาพูดกับข้าอัลลอฮ์บอกพวกเจ้าจงไปไปอยู่ในนั้นนะ นะไปอยู่ในนรกและพวกเจ้าอย่าได้มาพูดกับข้าเลย นะ ไม่ต้องมาร้องอุทธรณ์ฎีกาไม่ต้องมาขอลดหย่อนผ่อนโทษนะเหมือนที่เราบอกไว้นะครับว่ายายาอัยฮุลลซีนะกะฟะรูลาตะอ์ตะซิรุลเยามอินนามาตุจซานะมากุนตุมตะอามาลูนบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาทั้งหลายนะ วันนี้เจ้าอย่าได้มาร้องขออุทธรณ์ฎีกาอย่ามาร้องขอวิงวอนขอลดหย่อนผ่อนโทษเลยอินนามาตุจซานะมากุนตุมตะอามาลูนแต่จริงพวกเจ้าจะรับการลงโทษนะครับได้รับการตอบแทนตามที่พวกเจ้านั้นได้ปฏิบัติเอาไว้ ทำอะไรเอาไว้จะได้รับการตอบแทนอย่างครบถ้วนนั่นเอง นะครับอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ที่อยากให้เราทั้งหลายนั้นได้ตระหนักให้มากนะครับว่าวันนี้ที่เรายังมีชีวิตอยู่ยังมี กำลังวังชามีสติปัญญาที่สมบูรณ์อยู่นะครับรีบ ปฏิบัตินะครับภาระหน้าที่อามานะที่เป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดให้เราซึ่งเป็นผู้ศรัทธานั้นได้ปฏิบัติ มีคนอีกหลายคนนะครับที่ไม่มีโอกาสได้รู้จักอิสลาม ไม่มีโอกาสได้อยู่ในร่มเงาของศาสนาอิสลามนะครับแต่อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราให้พ่อแม่เราลูกหลานเราเนี่ยได้อยู่ในแนวทางของศาสนาอิสลามเราก็จะต้องเข้าไปศึกษาในรายละเอียดแล้วก็ปฏิบัติอย่านับถือศาสนาแบบตามๆกัน นะครับหรือ ได้ชื่อว่าเป็นมุสลิมแต่ชื่อเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าในรายละเอียดนั้นไม่ได้รับรู้เลย ในการดำเนินชีวิตนั้นเราไม่ได้ใส่ใจเลยคนกาเฟรก็ทำยังไงเราก็ทำอย่างนั้น เราจะต้องสร้าง จุดยืนที่ชัดเจนนะครับ ให้ปรากฏต่อหน้าคนอื่นที่ไม่ใช่มุสลิมให้เขาได้รับรู้ว่าเราเป็นมุสลิมแล้วมุสลิมเขามีมีจริยวัตรมีวิถีปฏิบัติในแต่ละวันที่จะปฏิบัติอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับจะต้องมีความชัดเจนแล้วก็จะต้องกล้าที่จะแสดงออกนะครับไม่ต้องอาย นะครับ เพราะนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องภาคภูมิใจในในอัลอิสลามที่อัลลอฮฺตะอาลาให้กับเรานั่นเอง ในสุเราะห์ตอฮานะครับอายะห์ที่หนึ่งร้อยอัลลอฮ์บอกอีกนะครับว่ามันอาตออานุฟะอินนะฮูยะฮมิลุยะมัลกิยามะติวิซรอ ผู้ใดที่หันหลังให้กับอัลกุรอาน นะครับหันหลังให้ก็คือไม่สนใจใยดีเลยนะไม่ได้ศึกษาไม่ได้อ่านกุรอานไม่ได้เอาข้อมูลอัลกุรอานนี้ไปใช้ไปปฏิบัติ นะครับ ใครมาบอกมาสอนมาพูดให้ฟังก็ไม่ฟังนะเพราะถือว่าตัวเองเนี่ยรู้แล้ว ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว นะครับอัลลอฮ์บอกใครที่หันหลังให้อัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์บอกถ้าจริงเขาจะแบกโทษหนักในวันกิยามะห์ นะครับ จะแบกโทษหนักในวันกิยามะห์คืออะไรก็คือก็ต้องเข้าไปรับการลงโทษที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ได้ได้บอกเอาไว้นั่นเองเพราะหันหลังให้กับคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ไม่ปฏิบัติด้วย นะครับ อัลลอฮ์บอกคอลีคอลีดินาฟีฮิวะซาละฮุมยามัลกิยามะติฮิมลา นะครับพวกเขาเนี่ยจะพำนักอยู่ในนั้นอย่างถาวรและโทษหนักนั้นน่ะมันเป็นความชั่วช้าสำหรับพวกเขาในวันกิยามะห์เสียนี่กระไรนะครับการที่จะต้องเข้าไปอยู่ในในไฟนรกเพราะอะไรเพราะหันหลังให้กับอัลกุรอานนะครับวันนี้เรายังมี มี ชีวิตมีลมหายใจอยู่นะครับก็ยังมีโอกาสนะครับเราอาจจะละทิ้ง อามานะห์ที่เราเคยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้ปฏิบัติเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับวันนี้เราก็ไปทบทวนดูนะครับเราทิ้งอะไรไปบ้าง ถ้าเราละหมาดไม่ครบห้าเวลาก็ละหมาดให้ครบถ้ายังไม่ละหมาดเลยก็หันมาละหมาด ถ้ายังไม่อ่านกุรอานเลยก็หยิบอัลกุรอานขึ้นมาอ่าน นะครับ วิถีชีวิตของมุสลิมเนี่ยจะต้องผูกพันอยู่กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าอยู่ตลอดเวลาพี่น้องลองคิดดูนะครับว่าทำไมท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงได้ถึงได้ปฏิบัติแนวทางเอาไว้แล้วก็บอกให้เรานั้นปฏิบัติตามนะสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอน นะตื่นนอนก็มีดุอา นะจะรับประทานอาหารก็ต้องมีดุอานะครับเข้าห้องน้ำก็มีดุอาออกห้องน้ำก็มีดุอา จะใส่เสื้อใส่ผ้าก็มีดุอาจะออกนอกบ้านก็มีดุอา นะ จะขึ้นพาหนะก็ยังต้องขอดุอา นะ กลับเข้าบ้านก็มีดุอามีการให้สลามก่อนเข้าบ้าน นะ ก่อนจะล้มตัวลงนอนก็ยังต้องขอดุอา เพื่ออะไร เพื่อให้วิถีชีวิตของมุสลิมเนี่ยผูกพันอยู่กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับเราจะทำธุรกิจจะค้าจะขายอะไร เราสามารถจะรำลึกถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว นะครับ นะจะกล่าวซิกรุลลอฮ์จะกล่าวตะฮมีดตะฮลิลตัสบีฮ์นะครับอัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮุอักบัรซุบฮานัลลอฮ์ กล่าวได้ตลอดนะครับถึงเวลาเราก็รักษาการละหมาด นี่คือวิถีชีวิตของมุสลิมที่จะต้องให้แตกต่างกับคนกาเฟร นะครับไม่ใช่เราจะไหลไปตามคนกาเฟรเขา เขาไม่ละหมาดเราก็ไม่ละหมาดเอาเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังได้เดี๋ยวไว้กอดอเอาทีหลังได้ อันนี้นะมันเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องถ้าเดินทางการละหมาดก็ซอดยะเมาะตักดีมยะเมาะตักคิร นะอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษาเพราะอะไรเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เป็นของฮะดียะห์ นะ ให้กับบ่าวของพระองค์จากสี่ก็เหลือสองแล้วเอาไปรวมกันได้จะรวมก่อนหรือรวมหลังก็ได้ นะครับขอให้ได้คาทำได้ปฏิบัตินั่นเองนั่นแหละครับพี่น้องเราวางแผนให้ดีนะครับชีวิตเรานะครับ เราไม่รู้นะครับว่าเราจะกลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นในวันไหนนะครับแต่เมื่ออายะห์มาถึงแล้วเนี่ย เราไม่สามารถจะล้างรอได้เลยไม่สามารถจะล้างรอได้เพราะฉะนั้นเตรียมตัวของเราให้พร้อมนะครับในการที่จะกลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัลลอฮฺบอกยะมาลายันฟะอุมาลูวะลาบะนูน อิลลามันอาตัลลอฮะบิกัลบินซะลีมนะวันที่ทรัพย์สมบัติแล้วก็ลูกหลานเนี่ย จะไม่อำนวยประโยชน์ให้ใครใดๆทั้งสิ้นเลยนะจะช่วยอะไรใครไม่ได้เลยจะมีทรัพย์สินมากมายจะมีลูกหลานเยอะแยะพรรคพวกมากมายก็ตาม อิลลามันอาตัลลอฮะบิกัลบินซะลีม เว้นแต่ผู้ที่กลับมาหาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ปราศจากการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปราศจากการทำชิริกการตะกับบรนั่นเองนะครับก็ฝากให้พี่น้องนั้นเป็นข้อคิดนะครับในการที่จะดำเนินชีวิตในแต่ละวันนะครับต้องให้มีความชัดเจนนะครับในเรื่องราวของศาสนาแล้วก็แสดงจุดยืนออกมาให้ชัดเจนนะครับ ให้เขาเห็นว่าเรานั้นเป็นมุสลิมให้มันเกิดความแตกต่างกันนะครับแล้วก็อย่าเอาวิถีชีวิตของคนกาเฟรเอาพวกยิวนัสรอนีนั้นมาใช้เป็นอันขาดนะครับเพราะนั้นนั้นเป็นทางที่เรานั้นจะไปสู่ความหายนะความวิบัติในบั้นปลายนั่นเองครับอะกูลูกาซาฟัสตัฆฟิรุลซีมาลีวะละกุมวิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม